ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเลยนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นไงกระชากใจไหมคะ เพราะว่าเราจะมาแต่งหน้าแบบว่าเป็นโทนชมพู แต่มีความเป็นแบบก๋ากั่นและก็หวานๆผสมกันนะคะ ด้วยเครื่องสำอางราคาหลักร้อยทั้งหมดเลย พี่ฟอใช้ skincare routine เรียบร้อยแล้วนะ แต่พี่ฟอยังไม่ได้ทากันแดดค่ะ เริ่มต้นเลยพี่ฟอจะใช้อันนี้ค่ะ ของพี่เชื่อชัยนะคะ อันนี้เป็น primer นะคะ เป็นได้ทั้ง primer นะคะ จะช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ปรับโทนสีผิวของเราเนี่ยให้สว่างขึ้น และเขาก็มี skincare บำรุงผิวด้วย และเขาก็มีค่า SPF สูงถึง 50 PA บวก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 4บวกเลยจ้ะแม่ นี่ค่ะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นสีแบบเหมือนแบบชมพูอ่อนๆค่ะ พี่ฟอจะทาไปที่หน้านะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกัน เขาปรับสีผิวให้ดูแบบสว่างขึ้น แต่ก็ไม่ได้แบบวอกนะ คือพูดง่ายๆว่าใช้หลอดเดียว ควบคุมหมดปกป้องบำรุงแล้วก็เบลอร์ แล้วก็ปรับสีผิวด้วยค่ะ ราคา 650 บาทลดเนาะเปรียบเทียบกันด้านนี้เป็นด้านที่ทานะคะ อันนี้เป็นด้านที่ไม่ทา สังเกตได้ว่าด้านนี้จะดูแบบ bright ขึ้นสว่างขึ้นนะคะ คือทาตัวนี้ก่อนที่เราจะลงรองพื้น หรือเราจะแบบใช้พวก compact foundation ก็ได้พวกแป้งผสมรองพื้นก็จะทำให้พวกนี้ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติแบบว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ ทาไปอีกด้านเลย เราจะมาสว่างข้างเดียวไม่ได้ค่ะ แล้วเราก็ทาที่คอด้วย คืออันเนี้ยแสงมันแบบว่าไม่ค่อยเข้ามาทางคอ มันจะฟาดมาที่หน้าอย่างเดียว ดูใกล้ๆกันนะคะ สังเกตได้ไหมผิวหน้าของพี่ฟอนเนี่ยมันดูแบบว่า bright ขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาช่วยเบลอรูขุมขนค่ะ step ต่อมาเราจะลงรองพื้นกันนะคะ พี่ฟอจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นของ POLLY ROSE นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลย คือถ้าใช้2ตัวนี้คู่กันเนี่ยจะทำให้การแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทาเลยนะคะ ให้ดูครึ่งหน้าก่อนเลย เนียนเลยเห็นไหมคะ แค่ใช้แป้ง อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะเนียนแต่คอไม่เนียนมันก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโป๊ะแตกค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ โอ้โห เนียนแบบ ปกปิดได้แบบว่าดีมากๆ เพราะเมื่อกี้เนี้ยพี่ฟอร์มีรอยดำจากสิวอยู่ และดูด้านนี้ค่ะ นี่ใช้เหมยตูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ใช้นะคะ โอ้เนียนมากที่สำคัญเลย ราคาค่ะ 400 กว่าบาท เพราะวันนี้ของเรานะคะคอนเซปต์คือหลักร้อยทั้งหมดนี่พยายามฝึกพูดรอเรือรอริงให้ชัดเจนค่ะ เราจะเขียนคิ้วกันนะคะ นี่เป็นของพี่เชื่อชัยนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าพี่ฟอร์รู้สึกว่ามันจะเข้ากับลุคในวันนี้มากๆเลยนะคะ ดินสอของเขียนคิ้วของเขานะ หัวแบบเล็กมาก คือถ้าใครที่มีคิ้วอยู่แล้วอ่ะอาจจะไม่ต้องแบบผมเต็มก็ได้ อาจจะแค่แบบว่าสะกิดแบบทีละเส้นละเส้นละเส้นอย่างเงี้ย คือการเขียนคิ้วแบบนั้นเนี่ยมันจะดูแบบว่าเป็นเส้นแบบธรรมชาติ แต่อาจจะใช้ระยะเวลาได้แบบค่อนข้างนานนะคะ พี่ฟอร์ขอทาไปที่คิ้วเลย โห เป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบว่าสีสวยมากเลยค่ะ เหมาะกับแบบว่าคนที่ชอบโทนสีน้ำตาล เพราะว่าเป็นน้ำตาลที่ไม่หลุดไปทางส้มอะค่ะ เป็นน้ำตาลที่แบบดูธรรมชาติอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะแต่งตากันนะคะ อันนี้200กว่าบาทเลิศมากแม่ แต่งตาในวันนี้นะคะ เราจะใช้อันนี้เลยค่ะ พาเลตของ Peripera อันนี้ก็ราคาหลักร้อยเหมือนกัน ถ้าเราซื้อกับร้านค้าโดยตรงของเขานะคะ ที่นำเข้ามาก็จะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ7หรือ800นี่แหละ แต่ถ้าเราซื้อร้านหิ้วก็จะประมาณ 400-500 บาทนะคะ อันนี้แล้วแต่แบบความสะดวกของแต่ละบุคคลเลยนะคะ เริ่มต้นเลยพี่ฟอร์จะใช้สีนี้ค่ะ สีชมพูตรงนี้ เพราะวันนี้เราจะเป็นแบบชมพู แต่เราจะไม่หวานจ๋า แต่เราจะมีความกากันค่ะ แตะไปที่สีนี้เลยนะคะ และเราก็จะทาไปให้ทั่วเปลือกตา มันก็จะเป็นแบบว่าชมพูแบบนี้เห็นไหม ทีนี้นะคะเราก็ขยับมาใช้สีที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงก็คือสีนี้นะคะนี่แตะไป ทาตรงที่ขอบตา มันก็จะดูแบบว่ามีความเป็นฟุ้งๆ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตกใจนะคะ จากนั้นนะคะใช้สีเดิมเลย เราลากมาตรงนี้ค่ะ ให้เป็นไกด์ไลน์ในการที่เราจะแบบว่า ทำคัดเบ้าข้างบน จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ แตะกับสีเดิมเลยที่เมื่อกี้ที่เราทาตรงขอบตาล่างเนี่ย ที่เรา guideline ตรงนี้ไว้แล้วเราก็ปัดมาค่ะ คัดเบ้าค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้สีนี้ค่ะ สีชมพูที่มันโบ๊เนี่ยค่ะ ใกล้หมดแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบว่าเนื้ออายแชโดว์แบบครีมทาไปที่เปลือกตาแบบนี้นะคะ คืออันนี้อาจจะแบบว่าต้องทากดซ้ำอีกสักประมาณ 2-3 รอบ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อน เรานะคะจะใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะกับแปรงแบนๆแบบนี้นะคะมาแตะๆย้ำว่าทีละนิดนะคะแล้วก็ค่อยๆบิ้วไปเรานะคะจะทำการวิ้งค่ะเพราะว่าเราอยากจะใช้แปรงอันนี้เป็น guideline ในการแบบว่าทำสีตรงนี้ค่ะ ให้มันวิ้งวิ้งเราก็เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะปุ๊บเพราะว่าด้วยความที่หัวแปรงมันเป็นแบนๆน่ะถ้าเราทำสองข้างเนี่ยมันก็จะเท่ากันไงคะ อ่ะเราก็ทำแบบนี้ แต่ครั้งเดียวมันก็ยังเข้มไม่มากแต่เราก็แบบค่อยๆบิวไปค่ะ พอค่อยๆทำไปอย่างนี้นะคะดูแล้วก็เช็คดูดิเอ้ยสองข้างเนี่ยมันแบบเท่ากันหรือยังนะคะจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะแตะที่สีเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะทาตรงที่ ขอบตาตรงนี้โดยให้ชิดโคนขนตาให้มากที่สุด และเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะสีขาวสีแรกของ palette นี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบ feel glitter shimmer นิดๆมันก็ไม่ glitter จ๋านะมันก็จะเป็นแบบเป็นประกาย shimmer ใช้อย่างเงี้ย tap ตรงแค่หัวตาลงไปแค่นิดเดียว เอาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้ตาแบบว่าดูแบบฉ่ำๆขึ้นมานิดนึง มันก็จะได้แบบนี้ค่ะเราก็จะกรีดอายไลเนอร์กันนะคะวันนี้เราก็จะใช้อายไลเนอร์ราคาถูกอีกค่ะ100 กว่าบาทบางแอปนะคะบางร้านค้าก็ขาย99 บาทอันนี้แล้วแต่ร้านค้าเลยนะคะเราก็จะใช้อันนี้ค่ะมิสทีนกรีดอายไลเนอร์วันนี้เราจะต้องแบบว่าวิ้งสักนิดนึงนะคะ เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ให้ดูด้านที่เขียนกับที่ยังไม่เขียนค่ะเขียน inliner ค่ะของ Maybelline ราคาหลักร้อยเหมือนกันค่ะ ทุกชิ้นหลักร้อยหมดนะคะพี่ฟอจะขอทิ้งรายชื่อเครื่องสำอางแล้วก็ราคาแล้วก็พิกัดนะคะไว้ที่ description box นะคะ เราก็จะเขียน inliner กันค่ะ ขนตาปลอมนะคะพี่ฟอจะใช้2คู่ติดกันมาจากพี่จีนค่ะเดี๋ยวพี่ฟอทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description box นะคะพี่ฟอได้ซ้อนกันไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะติดไปเลยค่ะ เราจะ shading กันค่ะเหมือนเดิมเลย200กว่าบาทนะคะเฉดจมูก เดี๋ยวพอมีดั้งนะทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยจ้ะ โอ้ยมานะ แล้วเรานะคะก็ใช้ ในการ นี่เลยค่ะ contour พี่ฟอร์เป็นคนมีโหนกแก้ม เราก็ต้องอำพรางโหนกแก้มตรงนี้ค่ะ โอ้ยว่าไป อำพรางหน้าได้แบบว่า เลิศเลยนะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้บรัชของพี่ชัยค่ะ อันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเป็นสีชมพูนมนะคะ ชื่อว่าสี Baby Pink นะคะ ก่อนหน้านี้จะมี 3 สีแล้ว พี่ฟอก็ว่าสวยแล้วนะ แต่รู้สึกว่าสีเนี้ยพี่ฟอถูกใจสุดๆเลยค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่ามุ้งมิ้งน่ารักนะคะ สีนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยดูให้ดู มันจะเป็นแบบว่า นมๆนะคะ ในขวดว่าสวยแล้วนะ เดี๋ยวเราทาให้ดูเลยดีกว่าค่ะ พี่ฟอจะขอทาสีชมพูนม Baby Pink อันเนี้ย พี่ฟอจะขอแตะที่หน้าแก้ม สักประมาณ คือใช้นิดเดียวนะคะ อันนี้ราคาแบบว่าน่ารักมาก 400 กว่าบาทค่ะ พี่ฟอก็แตะไป เห็นไหมจะเป็นชมพูนมนมน่ารักอ่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ คือ 400 กว่าบาทเนี่ยจะใช้ได้นานมาก และที่สำคัญเลยติดทนเบอร์เวอร์ค่ะ ใช้ตั้งแต่เช้าแบบว่าเย็นๆก็ยังติดทนอยู่ ทีนี้เราก็ดูว่า เอ๊ะ มันอ่อนไปหรือเปล่า พี่ฟอก็ขออนุญาตนิดนึง เหมือนมันอยากให้มันแบบฟาดกว่านี้ค่ะ ก็แตะไปตรงนี้แล้วก็จุบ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 ไป อ่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะดูเป็นแบบว่ามีเป็นความเป็นชมพูเรื่อยๆนะคะ ราคาน่ารักมาก แล้วเราก็จะใช้ไฮไลท์ค่ะ อันนี้ 200 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ แตะตรงไอ้เนี่ย ตรงนี้นิดนึง ให้หน้ามันดูแบบว่าเธอแสงและเงาตกกระทบ มันจะต้องมีประกายนิดนึง เราก็จะปัดคิ้วกันค่ะ ได้แล้วอันละ100 กว่าบาท ลิปที่เราจะทาวันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ Peripera ก็ราคาหลักร้อยนะคะ ทาไป เชดา finish look ค่ะ ตอนแต่งหน้าฝนตกค่ะ ตอนนี้แต่งเสร็จฝนไม่ตกค่ะ อยู่ข้างนอก เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่าลุควันนี้เมื่อเราใช้ primer กับแป้งผสมรองพื้นคู่กันแล้วเนี่ยเป็นยังไงค่ะ อยากจะบอกว่ากริบมากและตอนนี้เนี่ยเริ่มมีเหงื่อออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมกริบมากเลยอะทุกอย่างเลิศมากแล้วทุกอย่างในคลิปนี้ราคาหลักร้อยทั้งหมดเลยนะคะ น้องๆสามารถติดตามพี่ฟอร์ได้ที่ Facebook Florence Room IG Florence_room แล้วก็ YouTube Channel กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง Florence room beauty ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ